เรื่อง รัตนะที่หาได้ยาก เจ้าลิจฉวีทั้งหลาย ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้าประการหาได้ยากในโลก ห้าประการอย่างไรเล่าคือ 1. ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ 2. บุคคล ผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศดีแล้ว 3. บุคคล ผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศดีแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว 4. บุคคล ผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศดีแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม 5. กตัญญูกตเวทีบุคคล เจ้าลิจฉวีทั้งหลาย ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้าประการนี้แล หาได้ยากในโลก